เออ ได้หยังมาเนี่ยเออผากไปน้ำเออ
ได้หน้ากาก
อืม
หน้ากากเราจะมาประประประกอบหน้ากากกันนะครับ นี่
เออ
หน้ากากจะมีสามอย่าง
ประกอบสายกาวพ่อ
นี่นะครับเมื่อจับเราต้องใส่อย่างนี้ มันจะมี นะครับ เสร็จแล้วนะ ตัวนี้ก็จะมี นี่ มีนะครับมีอะไร วางวาง เราก็จะมาต่อสาย สาย สายกาวกับสายเชื่อม มันจะมีสีบอกนะครับดำแดง
เออ เมื่อกี้มันโยงขังประสัตเออ นั่นละ วิธีประกอบตัวเชื่อมซื้อมาใหม่
ซื้อมาใหม่ต้อง
ทำไม่เป็นระวังไฟช็อตคอนะครับ ต้องดูนะครับ ต้องดูครับ
ต้องดูให้ดูให้ดีนะครับ มันจะมีปุ่มบอกนะครับแดงกับดำนะครับ ขั้วแดงเราก็ใส่แดง ดำเราก็ต้องใส่ดำนะครับ นี่ครับเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อย
พร้อมใช้งานหรือยังช่าง
พร้อมนะครับ
อ่า เวลาใช้งานทำไง อันไหน อันไหนหนีบกับเหล็ก อันไหนหนีบกับ อันไหนเป็นสายกาว อันไหน
ตัวนี้ตัวนี้สายกาวตัวนี้สาย
สายกาวต้องหนีบกับอะไรช่าง
นี่กับเหล็กครับ
หนีบกับเหล็กตัวที่เราเชื่อมใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องใช้ได้เลยใช่ไหมช่าง
ครับแล้วก็เสียบปลั๊กนี่
อ๋อ
แล้วก็เปิดสวิตช์มันจะมีสวิตช์นี่นะไฟไฟมันจะขึ้นจากตรงนี้นะ
มีตัวเร่งไหมช่าง ไหนเราเร่งตรงไหนเร่งไฟแรงไฟอ่อน
เราเราเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเนี่ย
อ๋อ อ่า
ตัวนี้ตัวเร่งครับเร่งไฟ
อ่าอ๋อ
ผ่อนแรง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 
อืมอืม
ตามที่เราแบบว่าเหล็กเชื่อมเหล็ก
ถ้าแรงไปเหล็กมันก็จะขาดใช่ไหมช่าง
ใช่
อ๋อ
ต้องพอดี
อืม
อยู่ที่ประมาณร้อยครับอื
อืม
มร้อยก็ได้ร้อยยี่ก็ได้อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูเอ่อวิธีแต้มเหล็กบางเหล็กหนากันอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะทุกคน
สบาย